ของฝากจากบ้าน เห็ดโคน
ผู้ชายแล้วบ่
โอ้ย มันเหี่ยวหมดแล้วเนี่ย
อืมตัวเหี่ยวแล้วเนาะ
เออ ไอ้ตัวเล็กๆมันเนี่ย ตูมๆเนี่ย เลือกเอามาหน่อย โอ้โห เนี่ย
เห็นวิเฮงเว้าอยู่อย่าเว้าได้ไปห้องห้องห้องน้องล่ะ
เห็ดโคนจ้าทุกคน เห็ดโคน รู้จักไหม
ไม่ใช่เห็ดโคน
เห็ด
เห็ดตับเต่า
เห็ดตับเต่า ภาษาไทยเขาเรียกตับเต่า เนี่ย เยอะมากเลย ของฝากจากบ้าน